ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 เราไม่ได้สนใจว่าต้นตอมันอยู่ที่ไหน ต้นตอมันอยู่ที่ใจของเรา อัชฌัตตัง วา พะหิทธา วา โอฬาริกัง วา สุขุมัง วา หีนัง วา ปะณีตัง วา อัชฌัตตาภายใน พหิทธาภายนอก หีนัง วา ปะณีตัง วา จะเป็นรูปหยาบรูปละเอียดเหมือนกันหมด เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งหมด รูปภายในนี่ก็เป็นทุกข์ รูปภายนอกก็เป็นทุกข์ ที่ไหนๆก็เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น
ยังสงสัย2 ใน 4 คน 2 ใน 4 คนเขาว่าช้างมันร้องอยู่บนเขานี้ แต่เรานั่งรถอีกคันหนึ่งไม่ได้ยิน เสียงช้าง แต่ไอ้ รอยช้างที่มันมามันเป็นหูรูใหญ่ คุยกันได้ไม่มีปัญหา บอกว่าให้ไปกลับไปอยู่ที่ไร่ผู้พันนู้น เขาก็กลับไปแล้ว กลับไปตั้งแต่เมื่อคืน ตอน5 ทุ่ม ลงไปไร่ผู้พันบอกว่าไปอยู่ไร่ผู้พัน เขาก็ไป เขาก็เดินออกมาถนนแล้วก็เดินตามทางไป แล้วหา เขาเดินไป2 ตัว หาว่าเขาเดินไปไม่มีรอยตามทาง ไม่มีที่จะไปดึงหญ้าดึงอะไรมาให้เราเป็นที่รุดได้ เพราะมีระเบียบมีวินัย แล้วก็ไปเห็นรอยที่แวะเข้าไปไล่ผู้พัน พอไปแวะเข้าไร่ผู้พันมันมีรอย2 ตัวมัน150 เซนเท่ากัน อ่ะมันอะไร แต่รอยออกจากตรงนี้เป็นรอย40 เซนรอยนะ แต่ทางไร่ผู้พันเขาบอกว่าช้างมาถึงตั้งแต่ตี 4มันก็ ตรงนั้นมันมีอาหารเยอะมีไผ่ แล้วก็มี มันก็เยอะ แต่ได้มีคนได้ยินว่าเสียงช้างร้องอยู่บนเขาอีก ตั้ง3 ครั้งร้อง 3-4 ครั้ง แต่เราก็อยู่คนละฝั่งสวนมันเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเราอยู่อีกฝั่ง เราก็ไม่ได้ยิน ไม่รู้ช้างมันกี่ตัวจริง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเห็นตัวเดียว อีกคนหนึ่งก็เห็นว่า4 ตัว อีกคนหนึ่งก็ว่าเห็น3 ตัว อีกคนหนึ่งก็ว่าเห็น6 ตัว เราจะเชื่อใครก่อน ไม่รู้จะเชื่อใคร แต่โดยปกติช้างพวกนี้จะมีช้างเล็กมาอยู่ด้วย เขาจะเอาช้างเล็กมาฝึก ครูฝึก แล้วก็มีช้างตามมาอีก แต่เราว่าให้กลับไปอยู่ที่ไร่ผู้พันโน้นตรงนี้มันอันตราย เพราะถ้ามันผ่านไปนี่ก็จะลงถนนไปอำเภอ ไปนู่น ข้ามแม่น้ำ ข้ามถนนใหญ่ไปกินน้ำที่แม่น้ำ พอไปกินน้ำที่แม่น้ำมันไม่มีน้ำกินตรงนี้ ก็ไปอยู่ตรงนี้ก็ต้องลงไปกินน้ำแม่น้ำ ถ้าอย่างนั้นก็เข้าไปกินในไร่ กินน้ำที่เขาใส่ถังไอ้ใส่แทงปูนไว้ ไปกินน้ำในไร่ วันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าจะว่าเป็นไข้ก็ไม่ใช่ แต่ความดันมันสูงชีพจรมันเร็ว แต่ว่ามันปวดหัวก็ไม่ใช่ ก็ไม่ได้ปวดหัว แต่มันเคืองๆอยู่ตรงที่มันอักเสบตรงนี้เท่านั้น นี่แหละหลวงตากอบว่า ป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตาย เห็นไหมความตาย เมื่อเช้านี่ก็ดีๆอยู่ ตอนบ่ายนี่ก็ยังดีๆอยู่ พอตอนเข้าไปในป่าอ้าวทำไมมันหนาว แต่มันก็ไม่ใช่ มันหนาวแอร์ พอปิดแอร์ก็ร้อนอ้าวมันก็ไม่ใช่ มีเวลาที่เหลืออยู่ มันต้องรีบทำความเพียรกัน รีบทำความเข้าใจกับคำสั่งสอนของพระเจ้า ข้าม มหาสมุทรให้ได้ ถ้าเราข้ามสมมุติได้แล้วเนี่ยไม่มีปัญหา แต่เดี๋ยวนี้เราติดอยู่ในสมมุติ สมมุติว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟว่าเป็นของเรา สมมุติว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ว่าเป็นของเรา เราไปติดอยู่ในสมมุติอันนี้เราไม่วางตามความเป็นจริง ถ้าหากเราวางลงไปตามความเป็นจริงมันแล้วเนี่ย มันก็จะ คลี่คลายไปได้ทั้งหมด มันลำบากตั้งแต่ตอนที่เราไปไม่ถึงนี่ เรามองเห็นฝั่งแล้วแต่เราไปไม่ถึงนี่ เราไม่ได้ใช้ความพยายาม เราไม่ได้ใช้ศรัทธาอันแรงกล้าของเรา ที่เราตั้งใจมาหลายภพหลายชาติ ต้องรวบรวมพละกำลังของเรามา ตั้งแต่ ตั้งใจที่จะประพฤติธรรมให้ข้ามวัฏฏะ เราตั้งใจมาแล้วหลายภพหลายชาติ เรามาพบพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นบุญนักหนาของเราอยู่แล้ว แล้วเราก็ทำให้มันแจ้ง มันจะทำยังไงที่จะทำให้มันแจ้งได้แค่นั้น แจ้งในอะไรแจ้งในทุกข์ แจ้งในสมุทัยแจ้งในมรรคแจ้งในนิโรธ ถ้าเราแจ้งในทุกข์ก็คือแจ้งในสมุทัย แต่นี้เราไม่แจ้งในทุกข์ เราไม่เห็นว่ามันเป็นทุกข์ มันก็เลยน่าลื่นลมอยู่ในสังสารวัฏอันนี้แค่นั้น ไม่ได้มากอะไรนะ พลิกหลังมือเป็นหน้ามือ พลิกหน้ามือให้เป็นหลังมือพลิก แค่นั้นคว่ำมือก็หงายมือแค่นั้น ถ้าจิตเราตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค ทำลายอาสวะกิเลสสิ้นไปได้เลยภายในชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่งนานแค่ไหน ก็คือกำมือเข้ามาเหยียดนิ้วชี้ออกไป กำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออก10 ครั้ง นั่นเรียกว่าชั่วขณะจิตหนึ่ง ชั่วขณะจิตหนึ่งนี่เราทำลายสังโยชน์ได้ทั้งหมด สังโยชน์เบื้องต่ำสังโยชน์เบื้องบนเราทำลายได้หมดเลย ถ้ามันจิตมันตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรค แต่วันนี้มันดึงหน้าดึงหลังอยู่นี่ มันไม่เอา พอไม่เอาแล้วมันก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่มีใครที่จะทำให้เราได้นอกจากตัวของเรา ถึงแม้เรานั่งอยู่ต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าก็ตาม ก็เปล่าประโยชน์ คนที่เกิดทันพระพุทธเจ้า ตกนรกมากมาย ก็อย่างพระเทวทัตนั่นเพราะมันไม่เอา ออกบวชพร้อมกัน เขาได้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งหมด พระเทวทัตก็มีชื่อเสียง แต่ชื่อเสียงที่ไปตกอเวจีนรกนั่น พวกเจ้าชายเมือง เจ้าชายวิเทวหะ เจ้าชายกบิลพัส อย่างพระอุบลีที่เป็นช่างกันบก ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในทางพระวินัย พระอนุรุทธะ ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงทางด้านจิต วาระของจิตที่ไหนก็ตาม แม้แต่ผู้เจ้าไปอยู่เทวโลกก็ตาม พระอนุรุทธะรู้หมด ตอนนี้พระพุทธเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ตอนนี้พระเจ้าลงไปฉันอยู่กับพระโมคคัลลานะ ที่อุดรคุรุทวีป แต่การแสดงธรรมไม่หยุด มีเนรมิต หุ่นยนต์ขึ้นมาให้เป็นผู้แสดงธรรมต่อ แสดงธรรมกันเดียวจบเดียว แต่เป็นเวลา3 เดือน ฉะนั้น พวกเรามันมีอยู่แล้วทั้งหมดตำรับตำรา มันมีอยู่แล้วทั้งหมด แต่ มันไม่ยอมรับความจริงมันไปเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เอาความโลภความหลงเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ได้เอาธรรมคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าหรือพระสงฆ์สาวกมาเป็นความเกี่ยวข้อง ทำอะไรก็ตามในโลกทุกวันนี้ ไม่มี ที่ได้เอาคำสั่งสอนของผู้เจ้ามาเป็น แนวทางในการปฏิบัติสักนิดหนึ่ง อย่างพระอัชชิแสดงธรรมต่อพระสารีบุตร ธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุจะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ ดูที่เขาทำทุกอย่างในโลก เขาทำจากต้นเหตุไหมเขาไม่ได้ทำจากต้นเหตุ เขาไปทำปลายเหตุ แล้วมันจะจบได้ยังไงไปทำปลายเหตุ เราไปขึ้นต้นไม้ไปขึ้นมาจากยอดมันขึ้นได้ มันต้องขึ้นจากโคนมัน ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการปฏิบัติทุกวันนี้ เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของ พระเทวทัตมาเป็นตัวตั้ง ทำตามแนวทางของพระเทวทัตทั้งนั้น ไม่ได้ทำตามแนวทางของพระเจ้า ไม่ได้ทำตามแนวทางของพระสาวกอย่างพระอัสสชิ ท่านแสดงธรรมว่าธรรมทั้งหลายมีมาแต่เหตุจะเกิดก็เกิดที่เหตุจะดับก็ดับที่เหตุ ดูที่เขาทำกันอยู่ทุกวันนี้มีไหม ที่เขาไปแก้เรื่องเหตุ ต้นตอของเหตุต้นตอของปัญหา มีไหมไม่มี ที่เขาไปแก้ต้นตอของปัญหาไม่มีในโลกนี้ ปัญหามันเกิดจากอะไร ใครๆก็รู้อยู่ทั้งนั้น แต่ทำไมไม่ไปแก้ที่ต้นตอมันผู้ปฏิบัติก็เหมือนกัน แล้วไม่ได้สนใจที่ว่าต้นตอมันอยู่ที่ไหนต้นตอมันอยู่ที่ใจของเรา อัจฉตาวาพหิทาวาโอฬาริกังวาสุขมังวาหีนังวาปริตังวา อัจฉตะภายใน พหิทาภายนอก หีนังวาปริตังวาจะเป็นรูปหยาบรูปละเอียดเหมือนกันหมด เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งหมด รูปภายในนี้ก็เป็นทุกข์รูปภายนอกก็เป็นทุกข์ที่ไหนๆก็เป็นทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นนั่น ในคำสอนของพระเจ้าบอกอย่างนั้นแต่เราไม่ใช่ เราไปเอาอย่างอื่นมาเป็นเครื่อง ความเชื่อของเราไปเชื่อพระเทวทัต ไปเชื่อความโลภไปเชื่อความโกรธไปเชื่อความหลง ไปเชื่อทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของตัวเอง แล้วไม่ได้เคยคิดว่าจะทำลายตัวทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสให้มันสิ้นไป มีแต่ว่าจะเพิ่มพูนให้มันมากขึ้นมากขึ้น จนกระทั่งว่าแบกไปไม่ไหว ต้องเอารถมาลากไป
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 317 07 1